เตรียมเปิดตัว vivo T X สาม X ห้า จี ที่อินเดียวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ ล่าสุดทาง vivo ประเทศอินเดียก็ได้ประกาศเตรียมเปิดตัว vivo T สาม X ห้า จี สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ตระกูล T Series ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ครับ โดยจะมีการจำหน่ายผ่านทาง Flipkart ด้วยครับ โดย vivo อินเดียยังได้โพสต์ภาพเตรียมแง้มสเปคหลักต่างๆ ของรุ่นนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายนแล้วครับ เดิมด้วยการเผยชิปประมวลผลที่จะใช้ในรุ่นนี้ ซึ่งจะเป็น Qualcomm Snapdragon รุ่นปริศนาที่ทำคะแนน AnTuTu ได้ประมาณ ห้าแสนหกหมื่น คะแนนครับ ถึงแม้ว่าทาง vivo ยังไม่ได้บอกแบบเป็นทางการ แต่สเปคที่เผยออกมาก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งจริงๆแล้วจะเป็นการใช้ชิป Snapdragon หก Gen หนึ่ง พร้อมแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์และยังใช้หน้าจอแสดงผลแบบแบนเรียบด้วยครับ ส่วนสเปคหลักอื่นๆของ vivo T สาม X ห้า จี จะใช้หน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และรองรับชาร์จเร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ มีแรมให้เลือก สี่ กิก หก กิก และ แปด กิก ส่วนรอมให้ไปที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ให้กล้องหลังความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล กับเลนส์ depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซลครับ